เริ่มต้นกันที่เทศบาลนครหาดใหญ่กันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะในการรับมือสถานการณ์น้ำหลังอุตุเนี่ยมีการประกาศเฝ้าระวังห่วงตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ค่ะ นายธนเดชอินควันผู้อำนวยการส่วนช่างสุขาภิบาลสำนักการช่างเทศบาลนครหาดใหญ่ก็บอกนะคะว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ภายใต้การนำของพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่รับผิดชอบทั้งเสเขตโดยระดมกำลังขุดลอกคูคลองกำจัดวัชพืชเศษขยะเพื่อจะไม่ให้มีสิ่งกีดขวางทางน้ำไม่ว่าจะเป็นคลองเตยคลอง30 เมตรแล้วก็คลองเรียนส่วนโครงการก่อสร้างต่างๆค่ะที่อยู่ระหว่างดำเนินการทางการก่อสร้างอาคารหรือว่าปรับปรุงผิวถนนก็ได้แจ้งให้ผู้รับเหมาแล้วก็ช่างก่อสร้างเนี่ยเก็บกวาดทรายหรือว่าเศษหินที่อาจจะตกลงไปในคูระบายน้ำออกให้แมทขณะเดียวกันก็ได้เตรียมเครื่องจักรกลรถดูดโคลนรถสูบน้ำพร้อมที่จะออกให้บริการพี่น้องประชาชนรวมถึงเตรียมสถานที่พักพิงชั่วคราวหรือว่าบ้านพี่เลี้ยงซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนทางเซเขตเพื่อรองรับประชาชนที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านของตนเองได้ค่ะ
ส่วนที่จอดรถนะคะก็ได้ประสานความร่วมมือไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีโลตัสแล้วก็ไดอาน่าค่ะเพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์นะคะให้ประชาชนเนี่ยสามารถนำรถไปจอดในลานจอดรถของห้างดังกล่าวได้ค่ะในกรณีที่ว่าจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถขึ้นไปจอดรถได้นะคะที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งมีพื้นที่เพียงพอรองรับยานพาหนะได้จำนวนมากนะคะส่วนจุดเสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากนะคะตอนนี้ก็ได้นำเครื่องสูบน้ำไป standby ไว้แล้วนะคะจึงอยากให้ประชาชนมั่นใจค่ะหากว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ074 200,000นะคะลองฟังเสียงแลค่ะ
นะครับทางหาดใหญ่เองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะว่าสถานที่อพยพนะครับสถานที่จอดรถนะครับซึ่งส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้ประสานกับทางมอ.นะครับและก็ศูนย์การค้าต่างๆนะครับบิ๊กซี โลตัสนะครับและก็ ของไดอาน่านะครับเพื่อเราจะเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะ ใช้คนเหล่านี้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องจักรและรถประชาชนนะครับที่ได้ความเดือดร้อนเนี่ยนะครับไปจอดได้นะครับในส่วนของหาดใหญ่เองก็ ในส่วนของหาดใหญ่ก็คือ ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ในส่วนนี้